สวัสดีทุกท่านครับผมแทนคุณตรีเทพครับก็วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาที่ศาลเจ้าปู่อือลือนาคราชนะครับอยู่ที่บึงกาฬนะครับและคือพลังงานของบารมีของพ่อปู่อือลือที่นี่นะครับแบบเยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาร่วมจุดเทียนถวายนะครับแล้วก็จะพาสักการะองค์เจ้าปู่อือลือนาคราชไปพร้อมกันนะครับยังไงก็มาขอพรกันพร้อมกันเลยนะครับก็บอกเลยว่าเกิดอัศจรรย์กับทางผมแล้วก็คณะที่มาวันนี้นะครับก็คือปู่ท่านมาต้อนรับเอาง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ จะให้ทางคุณตานะครับซึ่งก็เป็นพ่อจ้ำนะครับที่คุณตาชื่ออะไรครับ
ครับครับ พ่อสมจิต
พ่อสมจิตคุณพ่อสมจิต
ครับพ่อจ้ำสมจิต
พ่อจ้ำสมจิตนะครับก็จะพาเรานะครับ
ครับ
พาว่ากล่าวนะครับก็เดี๋ยวจุดเทียนถวายเลยแล้วกันนะครับ
เออ จุดเขียนได้
เตลูกหลาน ขอจุดเทียนนี้ถวายขอนำพาแสงสว่างความเจริญรุ่งเรืองความรุ่งเรืองรองให้บังเกิดสู่ดวงชะตาแห่งลูกหลานทั้งหลาย ขอบุญญาบารมีวันนี้ลูกตั้งใจมาหาปู่อือลือนาคราชพาหลานน้อยมากราบมาสักการะมาน้อมวันทามาน้อมอธิษฐานจิตถวายขอบารมีปู่โปรดได้ยินและสดับรับฟังนำแสงสว่างเราทุกทิศทุกทางด้วยเถิดสาธุ ท่านใดที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจารย์แทนก็หวังใจนะครับถ้าทุกท่านมีโอกาสได้มาบึงกาฬนะครับอธิษฐานมาถึงปู่อือลือนาคราชท่านควรจะมาที่ศาลแห่งนี้นะครับปู่อือลือนาคราชนะครับเป็นมหาบารมีอยู่ที่บึงกาฬตรงนี้นะครับซึ่งทางด้านบนนะครับก็คือองค์เจ้าปู่เรานั่งอยู่นะครับลักษณะขององค์ปู่นะครับก็จะมีทั้งหมด9เศียรอยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็ท่านจะแต่งตัวเป็นเหมือนกับชีปะขาวนะครับแล้วก็จะมีหนวดยาวนะครับเหมือนฤาษีนะครับผมอยู่ทางด้านบนนั้นนะครับนี่คือคนที่บึงโขงหลงเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธาองค์เจ้าปู่อือลือนาคราชเป็นอย่างมากนะครับวันนี้อาจารย์แทนก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาที่นี่นะครับแล้วครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกด้วยนะครับถ้าอาจารย์แทนนะครับก็อธิษฐานกับปู่ไว้นะครับก็ขอให้งานการที่ทำมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ได้ยอดอย่างที่ตั้งใจอย่างที่หวังไว้นะครับก็จะมาทำพิธีบวงสรวงให้กับท่านพานางรำมาที่นี่นะครับก็คือมาเปิดบารมีมาขอบารมีท่านอีกรอบหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยว เราจะถ่ายขึ้นไปนะครับที่องค์ปู่อือลือนาคราชนะครับ และให้ทุกท่านนะครับน้อมจิตอธิษฐานไปพร้อมกับผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายไปทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับให้ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายวาจาจิตตัง อหังวันทา อือลือนาคราชราชา วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง ข้าพระพุทธเจ้า บอกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ขอพรองค์เจ้าปู่ได้เลยเดี๋ยวให้น้องตะก้องจับไว้นะครับ ขอพรองค์เจ้าปู่อือลือนะครับ ขอบารมีเจ้าปู่อือลืออวยพรทุกท่านนะครับขอความสำเร็จจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับท่านได้มีโอกาสมาที่บึงกาฬก็มาที่บึงโขงหลงมาสักการะปู่อือลือครับมาขอพรขอโชคขอชัยกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่านทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ได้รับพรจากองค์เจ้าปู่อือลือนะครับแห่งบึงโขงหลงนะครับก็วันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ